วันที่ 10 กันยายน 2566 ในงานเปิดตัว Pop Mart Official Opening Day บริเวณห้างเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเปิดเป็นสาขาแรกของประเทศไทยค่ะทำให้สาวกชาวอาร์ตทอยแห่ไปจับจองต่อคิวอยู่เต็มพื้นที่ ภายในงานนี้ค่ะ มีความพิเศษ คือการวางขายอาร์ตทอยรุ่น Limited Edition ซึ่งจะมีเพียง 140 ตัวเท่านั้นทำให้สาวกชาวอาร์ตทอยมารอรับบัตรคิวข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว เพื่อเข้าไปซื้อสินค้าภายในร้านกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งมีรายงานว่าเกิดเหตุการณ์เหยียบกันเจ็บภายในงานด้วยค่ะ เนื่องจากคนที่มารอคิวนั้นมีจำนวนมากค่ะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดการของ Pop Mart ทางนี้ทีมงาน Pop Mart ได้ตัดสินใจยกเลิกการรอคิวหน้าร้าน และเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนแบบฟอร์มออนไลน์แทนค่ะสำหรับร้าน Pop Mart ค่ะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์รูปแบบร้านเป็นระดับ flagship store ที่เหมือนร้านต้นแบบที่ประเทศจีน ซึ่งภายในร้านมีการวางขายสินค้าราคาตั้งแต่ประมาณ 300 บาท ไปจนถึง 30,000 บาท ซึ่งถือเป็นราคาที่สูงกว่าจีนราว 5-7%แต่จะสูงกว่าสิงคโปร์ราว 10%เลยค่ะ